ครับ สวัสดีครับ บ่าวไผ่เมืองหนองบัวครับผม มาพบพ้อกันโดนๆ บ่ได้มาถ่ายคลิปยาวๆ ให้พี่น้องเบิ่งครับ ช่วงนี้ลงแต่คลิปช็อตหลาย ผู้ใดผ่านเข้ามาแล้วก็ฝากติดตามช่องน้อยๆ แหน่เด้อครับ บ่าวไผ่เมืองหนองบัว มื้อนี้มาพ้อกันโดนๆ ได้มาพ้อกันเทื่อนึง กินซอยจุ๊ครับ เพิ่งเลิกงานมายามมื้อเช้า เฮ็ดงานยามมื้อคืนครับ ประเดิม ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับ เบิ่ง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ไอออกหน่อยนึงนี่ อยากฮ้อนจักหน่อยอยู่ ลองชิมเบิ่งตับก่อนเนาะครับ นี่ครับ นี่ แจ่วผมสิใส่แต่ดีขวดเด้อครับ แจ่วผมก็สิใส่แต่ดีขวด บ่ค่อยถนัดเพี้ยปานใดกับเลือด โดนๆ กินเทื่อนึงแซ่บ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับ นี่ครับ ผักนี่ม้วนเข้าไปเลย มะเขือ ซื้อมาโลนึง คือสิกินบ่หมดดอก โอ้ ปาดเนื้อผิดลายครับ บ่ได้กินแต่โดนแล้วครับ ซอยจุ๊ ผักยามมื้อเช้าสดๆ ข้าวติดมือสิใหญ่ไปหน้าอยู่ครับ จักสิใหญ่จักสิอ้วนล่ะบัดนี้ กับบักพริกอ่อน แต่ว่าเผ็ดคัก จังอีหลี บักพริกอะ โอ้ เหี่ยออกหัวเลยบัดนี้ ขอโทษขออภัยผู้ใดบ่กินดิบกินดิบเด้อครับ มะระสดๆ อ่อนดี ผักแพว นี่ครับ ผักแพว อันนี้นี่เป็นยาระบายอ่อนๆ นะครับ <laughs> ข้าวอยากติดมือจักหน่อย ฝนตกๆ ช่วงนี้พายุเข้าเด้อครับพี่น้อง ดูแลสุขภาพครับ ไปอยู่ใกล้น้ำใกล้ห้วยก็ระมัดระวังเด้อครับ สู่ผู้สู่คน อันตราย สิได้ลอยอ่องลองไปนำน้ำเด้ บ่ระมัดระวัง ผู้ใดลงท่งลงท่าก็พยายามอย่าไปผู้เดียวนะครับ อันตรายช่วงนี้ พายุมันเข้า ตอนใหญ่เราก็ซอยออกให้มันเหลือ นี่ ครึ่งเดียว นี่ครับ เขาเอิ้นว่าเนื้ออิหยังบุ โดนๆ มาพ้อกันเทื่อหนึ่ง สวัสดีพี่น้องทางต่างประเทศก็มีนะครับ พุ้นละ พี่น้องทางอิสราเอล เกาหลี สวีเดนเนี่ยครับ ออสเตรเลียเนี่ยครับ สวัสดีเด้อครับ แล้วก็เอื้อยๆ พ่อๆ ทางอังกฤษพุ้นละครับ สวัสดีครับ ใบ แล้วก็สวัสดีพุ้นละ ไปทางพี่น้องทางเหนือครับ ก็มีครับ อุตรดิตถ์ เมืองน่าน ทางกำแพงเพชร นี่ครับ ถ้าแม่นบ้านเฮาบ่ได้หลายปานนี้เด้ตับ แม่นบ้านเฮาได้หน่อยหนึ่ง บ้านเฮากินตับเด้ ซื้อฮอด 3 โลสิได้ให้ส่ำนี้บ่เนี่ย นี่ครับ ผักแพวก็แซ่บ ผักแพวนี่ผมสิ อยากกินแล้วผมสิเอาไปชำใส่ขวดไว้ เอาไว้เดี๋ยวกินยอด ทักทายไปทางพี่น้องภูกระดึงเด้อครับ ทางจังหวัดเลย กินซอยจุ๊นำกันครับ ฝนตกรินๆ เดี๋ยวปีใหม่ได้พ้อกันครับ พี่น้องทางเมืองเลย เนื้อกรุบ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 ดีครับ เอาบักพริกหน่อยหนึ่งกันนะ คันสิจับโยนใส่ปากแล้วก็ย้านน่าเกลียด บักพริกเขียวๆ เห็นเขียวๆ จั่งซี้เผ็ดดี เป็นละลาย บักพริกอ่อน เติบหนึ่ง น้องสาวทางสารคามทัก คือบ่เห็นอ้ายลงคลิปแหน่ว่าซั่น ช่วงนี้ ลงแต่ช็อตว่าซั่น ก็เลยว่า เอา เดี๋ยวสิลงให้ อยากให้เบิ่งหยังว่าซั่น อยากกินซอยจุ๊เด้ออ้ายเด้อว่าซั่น น้องเพิ่นไปเรียนอยู่ทางสารคามพู้นล่ะ อีหล่าแม่เสี่ยว เป็นเทิงน้อง เป็นเทิงแม่เสี่ยว นี่ ใส่จั่งซี้ ทักทายไปทางผู้บ่าวห้วยบักเขือเด้อครับ หล่มสักเพชรบูรณ์พู้นล่ะ เว้าพื้นกินซอยจุ๊นี่ มันต้องแบบว่ากินดึกๆ กินเช้าๆ อากาศหนาวๆ จั่งซี้ ได้บรรยากาศบักขนาด ถูกใจคักมื้อนี้ เพราะว่าขอเพิ่นเลือกเอาแหน่ว่าซั่นดอก ขอทั้งหิมๆ เด้อ มันสิเป็นจีบจั่งซี้ครับ เห็นบ่ มันสิกรุบกว่า คือกันกับเขาเจ้าว่ากินตับต่อ ตับต่อ ช่วงปลายๆ มัน ขอบๆ มัน ขอบกระด้งมัน แซ่บ เป็นแม่นจุเนื้อหรือจุตับบุ นี่ครับ มันหวานทุกคำเลยครับ พริกนี่ก็เผ็ดเอาเรื่องอยู่เด้ พริกขั่วนี่ก็เด้ อันนี้ก็กรอบดี แต่ว่าหน่วยนี้แก่กว่าหมู่ บ่แก่ปานใด ไคแหน่อยู่ ผักอัน โหระพา ผักแพว กับต้นหอมผักชี 3 กำ 10 ไปตลาดมา หายากเด้อครับ อยู่ทางนี้มันก็อยากหายากนะ หาลางหม่องกำละ 10 บาท ต้นหอมได้ต้นหนึ่ง ผักชีได้ต้นหนึ่ง 10 บาท ใหญ่ เนี่ยครับ ใหญ่กว่านี้น้อยเดียวนี่ นี่ ใหญ่กว่านี้หน่อยเดียว 10 บาท แต่กี้ตอนอยู่กรุงเทพฯไปซื้อ บ่ได้เว้าโพดดอก แล้วแต่หม่องครับ แล้วแต่หม่อง แล้วแต่บ่อน ลางหม่องลางบ่อนเพิ่นก็คือว่าล่ะ คิดฮอด เห็นแล้วคิดฮอดผู้เฒ่าอยู่บ้านซอยจุ๊ แต่พัดสมัยแต่ก่อนเฮ็ดงานอยู่นำกัน อยู่สระบุรีนำกัน วันหยุดจั่งซี้ครับ วันอาทิตย์ ผู้เฒ่าเพิ่นสิไปซื้อเนื้อซื้อหยังมายามมื้อเช้า ลาบ แล้วก็นั่งครบครอบครัวนั่งกินกัน ตึกเบียร์จักขวดหนึ่ง เหล้าขาวจักขวดน้อยจั่งซี้ ห่าลางเทื่อ แซ่บครับ ซุมกันกิน แล้วซุมื้อนี้คันแม่นอยากกินก็พู้นล่ะ ขี่รถเมือบ้าน มันอยากกินนำกัน โอกาสเดียวก็พู้นล่ะ เทศกาล ปีละสองเทื่อ อมมือปานเด็กน้อยเด้ ข้าวติดมือ ได้สามตอน ตอนพอดี กำลังพอดีคำครับ น้ำจิ้มก็สิหมดแล้ว แจ่ว เข้าท่าดี บ่ได้กินโดนแล้ว มันบ่แม่น 2 เดือน 3 เดือนแล้วติ บ่ได้กินซอยจุ๊ บักพริก ขึ้นหู เนี่ยออก ที่สุด อันดับหนึ่ง โสภาคัก อันนี้บักใสติ่งลิงนี่ ห้วย กินม่วน เว้ากันไป ตับครึ่งกิโล อันนี้เอาเนื้อต่อ กินบ่หมดดอก กินหน่อยนึง กินพอแต่อิ่มครับ โอ้ เป็นแผ่นเลย สองกระดานนี่พอ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวสิไปเฮ็ดเนื้อแดดครับเนี่ย ไปเฮ็ดซี้นแดด ซี้นแดดเดียว หลายคำอยู่เด้นี่ก็เด้ ขนาดตอนหนาๆ นี่ครับ ทีแรกใส่ซ้อนเนี่ย เอาไปเอามา <laughs> ไปเอามา หัวหอม ว่ามันไข่ไก่ กินข้าวเกือบหมด <coughs> เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง พอดีแหละกินมื้อแลง เอาคำน้อยๆ เนื้อตอนใหญ่ๆ เพิ่นว่า ผู้ใดอยากติชมการถ่ายการหยังกะแนะนำได้เด้อครับ มือใหม่ครับ บ่แม่นมือใหม่หรอก <laughs> เฮ็ดบ่เป็น แต่ว่าอยากถ่าย ปานซาซิมิพู้นล่ะ เนื้อเพิ่นงามครับ พออยู่ เข้าท่าดี สมกับบ่ได้กินโดนครับ โอ้ เหลืออยู่ตั๊วเนี่ย ถ้าแม่นกินกับตำบักหุ่ง เดี๋ยวมื้อหน้าสิลงคลิปตำบักหุ่งครับ กินตำบักหุ่งบัดนี้ เดี๋ยวมื้อนี้กินซอยจุ๊ไปแล้ว ครับ นี่ครับ เจ้าว่าร้านเนื้อเพิ่นว่า คือบ่เอาเสือมาซอยเบิ่งแหน่ว่า ย้านหยำบ่ขาด เห็นเสือเพิ่นแล้วเป็นตาหยำบ่ขาดนะ เอา บาดโอโอ กินให้อิ่มครับ อย่ากินให้เกินอิ่ม มันสิบ่แซ่บ มันสิกลายเป็นแน่นท้อง มันสิเสียดายของ กินไปแล้วเป็นแน่นท้อง โอ้ย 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 กินกำลังพอดีอิ่ม กินอิ่มแล้วก็พอมันสิแซ่บครับ ครับผม คลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อครับผม ฝากติดตามช่องน้อยๆ แหน่ครับ บ่าวไผ่เมืองหนองบัว บ่มีหยัง ก็มีแต่คำว่าขอบบุญขอบคุณครับ พี่น้องที่เข้ามารับชมครับ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามครับผม ขอบบุญขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาแนะนำติชมนะครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ บ่าวไผ่เมืองหนองบัวก็ขอให้ทุกผู้ทุกคนครับ ที่เข้ามารับชม มาคอมเมนต์ มาติดตามในห้องนี้ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ขอให้มีโชคมีลาภครับ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานครับ คิดสิ่งใดขอสมดังปรารถนา บ่าวไผ่เมืองหนองบัวขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ โสภาคือเก่า